รถตู้หน้ายาวเกียร์ออโต้กับเจ้า Toyota Commuter เครื่อง สองจุดแปด รุ่น จี แอล ปี สองพันสิบเก้า สภาพสวยไมล์หลักหมื่น ตัวหน้ายาว All New พร้อมวิ่งงานจัดไฟแนนซ์ป้ายขาวป้ายฟ้าป้ายเหลืองได้สนใจคันนี้ต้องรีบจัดดูคิดประมาณรับส่วนลดทันทีไปเลย มูลค่า ห้าพัน บาท สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็มาเจอเจอไปอีกแล้วนะคะ เสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้ไปบุญที่สาขาฝั่งสนามบินหัวเตยบินจังหวัดสุราษฎร์นะคะจัดรถตู้เข้าใหม่มาให้อีกหนึ่งคันเกียร์ออโต้สภาพใช้งานน้อยนะคะ สภาพสวยๆ พร้อมวิ่งงานเดี๋ยวตามมาชมรายละเอียดรอบคันในคลิปนี้กันแป๊บกันเลยจ้า และนี่ก็คือเจ้ารถตู้ Commuter เครื่อง สองจุดแปด รุ่น จี แอล นะคะ เป็นตัวหน้ายาวเกียร์ออโต้สภาพสวยรับจัดมาให้สีเทาพี่ๆค่ะตัวนี้บอกได้เลยได้ส่วนของตัวเบาะหนังมาให้ด้วยแล้วเรามาชมรายละเอียดรอบคัน ตั้งแต่ด้านหน้าจนถึงรอบๆคันตัวรถกันก่อนเลยคันนี้ได้ส่วนของตัวกระจังหน้าแบบโครเมียมนะคะพร้อมโลโก้ของ Toyota และมาพร้อมกับตัว ไฟหน้านะคะ ตัวนี้สภาพสวยๆฮาโลเจนโคมไฟใสสวยไม่มีร่องรอยการแตกร้าวพี่ๆขาดูก่อนเลยนะคะโคมไฟยังคงสภาพสวย และมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้สีตัวน้องสีเดิมนะคะพี่ขาจากโรงงานรถของเรานะคะ เป็นรถปลดประจำการหน่วยงานราชการไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีตัดต่อไม่มีกอไม้และไม่มีติดแก๊สพี่ๆคะตัวนี้จะได้ในส่วนของตัวล้อเดิมนะคะ ตัวนี้เป็นล้อ กระทะสภาพสวยพี่ๆค่ะได้ยางแม็กซี่เข้าไป ตัวยางจะเป็นปียาง สองพันยี่สิบห้า นะคะ ตัวนี้ทั้งสี่เส้นเลยพี่ขาตัวยางตัวนี้ก็จะได้ขนาดยาง สองสามห้าทับหกห้า อาร์ สิบหก นะ ตัวยางก็คือดอกยางหนาร่องลึกสภาพสวยยางเต็มๆหน้ายางหนาๆแบบนี้ก็เลยนะคะ สีตัวรถสวยงามโฉบเฉี่ยวมากๆนะคะสำหรับตัวด้านข้างของตัวน้อง และคันนี้มาพร้อมกับตัวกระจกมองข้างคล้ายๆกับตัว My Jetty เนาะมีขนาดที่ใหญ่กว่าตัวก่อนหน้านี้ แล้วก็มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง และตัดด้วยสีดำนะพี่ๆเนาะสภาพสวยตัวนี้ไมล์น้อย มาพร้อมกับระบบป้องกัน การขโมยด้วยพี่ๆนี่ สัญญาณแจ้งเตือนเบ้ามือจับ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถรุ่นนี้หม้อแบตจะอยู่ฝั่งซ้ายของตัวรถพี่ๆทางบันไดขึ้นลง รุ่นนี้ออกแบบมาขึ้นลงได้สะดวกสบายน็อตสวยเดิมนะคะพี่ๆเดี๋ยวขออนุญาตแกะเม็ดอาร์ให้ชมหน่อย นี่เลยเม็ดอาร์กลมสวย รูกลมคมชัดนะคะรถไม่มีโดนข้างมาอย่างแน่นอนพี่ๆค่ะ แผงประตูก็เช่นเดียวกันนี่ให้ดูนะคะบานประตูเดิมๆตัวนี้ไม่มีรอยถอดรอยเปลี่ยนบานประตูนะคะดีไซน์ภายในก็จะคุมโทนแบบสีดำนะคะดูแลรักษาง่ายกระจกปรับรถแบบไฟฟ้า นี่เดี๋ยวเรามาชมห้องผู้โดยสารกันบ้าง ตัวนี้ได้อะไรบ้าง เปิดมาชมว้าวเห็นพื้นพี่ๆตัวนี้พื้นนะคะแปลงให้ใหม่แล้วเนาะตัวพื้นสภาพคือสวยเลยคล้ายกับตัวลายไม้นะพี่ๆเนาะให้ดูสวยนะคะทำความสะอาดดูแลรักษาง่ายเนาะถ้าเป็นแบบ อ่าพื้นเดิมก็จะเป็นคล้ายๆแบบผ้าเนาะเปื้อนสกปรกได้ง่าย แต่อันนี้ก็คือแบบ เป็นเป็นเป็นทำพื้นมาแล้วพี่ๆขาตัวนี้ ดูแล ดูแลทำความสะอาดได้ง่าย ในส่วนของตัวเบาะก็จะได้ในส่วนของตัวเบาะสามแถวพี่ๆเป็นเบาะหนัง สีเทาสวยๆมาพร้อมกับตัวเข็มขัดนิรภัยมาให้ครบทุกตำแหน่งนะคะ ตัวนี้ คอนทุกกระจกมาให้มีถังดับเพลิงมาให้ด้วย ระบบ safety ความปลอดภัยก็มีมาให้ครบนะคะ นี่ในส่วนของตัวเพดานด้านบนนะ ช่องแอร์ตัวไฟต่างๆ ใช้งานแบบปกติเลยพี่ นี่ให้ดูด้านในพี่สภาพสวยๆเลยนะตัวเบาะไม่มีร่องรอยการฉีกขาดนะ เบาะชำรุดไม่มีพี่นี่แบบสปามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สภาพคือสวยงามมากเลยพี่ขาประตูบานเลื่อนก็ยังคงใช้งานแบบปกตินะคะ ประตูบานเลื่อนเดิมๆพี่ๆนี่นะคะ ตัวน็อตต่างๆให้ดู เม็ดอาร์คนะคะกลมสวย สวยมากตัวนี้นะคะพี่ สติกเกอร์ต่างๆ ก็ยังอยู่ครบพี่ๆนี่ตัวนี้ไฟก็ยังติดนะคะ เปิดปิดใช้งานได้ง่าย แล้วก็ทางบันไดขึ้นลงคือแบบสภาพการใช้งานก็คือน้อยมากนะคะพี่ๆขา เม็ดอาร์คต่างๆ ประตูบานเลื่อน สวยเดิม น็อตไม่มีรอยขยับนะพี่เนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านข้างรอบๆคันตัวนี้ กระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้านะคะพี่นี่ มีทางออกฉุกเฉินให้นะคะ ตัวนี้ ด้านหลังพี่ๆล้อกระทะเดิมโรงงานทั้งสี่ล้อนะพี่ๆค่ะ ตัวนี้ นี่ให้ชมด้านหลังนะ ไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆ ใช้งานได้แบบปกตินะคะ จะมีดีไซน์ที่ใหญ่กว่าตัวก่อนหน้านี้พี่ๆใหญ่กว่าตัวปี สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะคะ ตัวนี้ก็จะมีดีไซน์ที่แบบใหญ่มองเห็นได้ง่ายนะคะ ในส่วนของตัวโคมไฟดีไซน์ต่างๆเขาเน้นความจุนะพี่เนาะสูงยาว ตัวนี้ก็ได้เป็นชื่อว่าตัวรถตู้หน้ายาวนะคะสำหรับตัวนี้ อ่ะด้านหลังก็ไม่มีอะไรเยอะพี่ๆสำหรับรุ่นนี้นะคะ นี่เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของตัวด้านหลังโลโก้นะคะ ก็เป็นโครเมียม บานจับด้านหลังตัวนี้ก็เป็นโครเมียมนะคะ อักษร Commuter ก็เป็นโครเมียม ไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆ ใช้งานปกติ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามตัวกระจกไล่ฝ้า ตัวปัดกระจกด้านหลัง แล้วก็ตัวกระจกก็ยังเดิมๆพี่ๆไม่มีร่องรอยการแตกร้าวนะคะ เปิดมาที่ด้านในพี่ๆขานี่เข้ามาชม ก็บอกเลยด้านหลังตัวนี้พื้นนะคะปูพรมมาให้แบบใหม่เลย ตัวเบาะก็ยังคงแบบสภาพสวยนะ เป็นเบาะหนังหุ้มหนังมาให้แล้วด้วย เม็ดอาร์คกลมสวยเลยพี่ดูตัวรถนะคะ ด้านหลังตัวน็อตต่างๆ ให้ดู ไล่มาเลยเม็ดอาร์คต่างๆ พี่ๆกลมชัดนะคะสวยนี่ ตัวโช้คต่างๆ ก็รองรับน้ำหนักได้ สามถึงสี่ กิโลนะคะ นี่เลยพี่ ด้านหลังเนาะตรงฝากระโปรงด้านหลังก็ยังคงเดิมๆพี่ๆเปิดปิดใช้งานได้ง่ายนะคะสำหรับรุ่นนี้นี่ เปิดปิดใช้งานได้ง่าย สบายสบายพี่ๆค่ะ เปิดปิดได้ง่ายสบายสบายเนาะตัวนี้ นี่ มาชมอีกฝั่งหนึ่งของตัวรถ สีตัวรถนะค่อนข้างจะชัดเลยพี่เป็นสีเทา นี่ก็ฟังเสียง กระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้ามาให้บานนี้ก็จากศูนย์โตโยต้า นะคะ ทุกบานเลยพี่ เดี๋ยวมาชมนะคะ สัญญาณการขโมยมีให้กระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้า ดีไซน์แผงประตูด้านในพี่ๆดูสีดำกระจกปรับรถแบบไฟฟ้านะคะ กระจกมองข้างก็ปรับแบบไฟฟ้า น็อตสวยเดิมนะพี่เนาะฝากระโปรงต่างๆ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ชมเม็ดอาร์พี่ๆ สวยเดิมนะคะ แผงประตูก็ยังคงเดิมคันนี้ ตัวนี้มีตัวจับขึ้นลงให้อีกด้วยนะคะ นี่เลย สติกเกอร์ยังอยู่ครบตัวน็อตต่างๆ ตัวเบาะ เป็นเบาะหนังทั้งคันพี่ๆ ตัวนี้มีเก้าอี้เสริมมาให้นะคะพวงมาลัยมี เอส อาร์ เอส Airbag คู่หน้า เดี๋ยวให้ชมเลขไมล์กัน ตัวนี้เลขไมล์อยู่เพียงแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อยหนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นพี่ๆ ฟังก์ชันเครื่องเล่นต่างๆ ใช้งานได้ปกตินะคะ ฟังก์ชันวิทยุ แอร์เย็นฉ่ำๆ ที่สำคัญคันนี้ได้ในส่วนของตัวเกียร์ออโต้นะพี่ๆเนาะ ใช้งานได้ง่ายนะคะ ตัวนี้ นี่เลยก็จะมีเกะด้านหน้า ด้านบนก็จะมีช่องใส่แว่นตา แล้วก็ตัวไฟเปิดปิดมีม่านมาให้พร้อม แล้วก็ตัวกระจกมองด้านหลังบานหลังก็คือแบบ ไม่มีร่องรอยการชำรุดนะคะ สภาพคือใครอยากได้แบบ รถใช้งานนะคะ สภาพแบบ ไม่ได้แต่ง V พี่ๆแต่เป็นเกียร์ออโต้ใช้งานได้ง่ายแบบสะดวกสบายจัดมาให้ในราคาพิเศษพิเศษนะ เดี๋ยวแป๊บพามาชมในส่วนของรายละเอียดด้านหน้าของตัวน้องกันบ้าง ตัวนี้ก็จะได้กุญแจรีโมทแล้วก็กุญแจสำรองมาทั้งหมดสามดอกพี่ๆ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องเปิด หน้าห้องเครื่องนะคะ แล้วก็ช่องเปิดเชื้อเพลิงนะตัวนี้ ตัวนี้จะได้เครื่องยนต์ดีเซลพี่ๆเนาะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพันแปดร้อย ซีซีนะคะ สภาพห้องเครื่องนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันก่อนเลย ห้องเครื่องของเรานะคะ บอกก่อนเลยเป็นหัวใจหลัก เดี๋ยวตามมาชมห้องเครื่องกันนะคะ มาต่อกันที่ด้านหน้าห้องเครื่องกันก่อนเลยพี่ สำหรับคานด้านหน้านะคะ ตัวน็อตพี่ๆดูก่อน นี่เลย ตัวเช็คในส่วนของตัวแผ่นเพจได้เลย รหัสเครื่องยนต์ หนึ่ง จี ดี เอฟ ที วี โมเดลปี สองพันยี่สิบ นะคะ สีเดิมโรงงานพี่ๆ นี่เดี๋ยวมาดูตัวน็อตกันก่อนเลย ตัวน็อตฝากระโปรงด้านบนพี่ๆ มอกมีให้เห็นแบบเด่นชัดนะ สติกเกอร์นะคะ อยู่ครบ ตาปั๊มจากศูนย์โตโยต้า อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตัวน็อตด้านใน ซีลเดิมโรงงานนะคะพี่อาร์แต้มสีมีมาให้เห็นแบบเด่นชัด เพราะก่อนออกรถเนี่ยมีการตรวจเช็คจากพี่ช่างชำนาญการมาให้ด้วย มากกว่า สามสิบ รายการมีเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ มีเช็คหม้อแบตเตอรี่นะคะ ตัวเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ ดี โฟร์ ดี นะคะ เครื่องยนต์ไม่มีรอยเปลี่ยนรอยยกหรือว่ารอยทำเครื่องมา เรารับประกันเครื่องยนต์เกียร์ให้ด้วยนะคะ สูงสุด สอง ปีพี่ รับประกันได้เลย รถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีตัดต่อ ไม่มีกรอไมล์และไม่มีติดแก๊สนะคะ รถของเราที่สำคัญมีการตรวจเช็คที่ผ่านมาตรฐานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทจีเชอร์นะหรือครูอินสเปคชั่นมากกว่า สองร้อย กว่ารายการพี่ๆมั่นใจได้เลยนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะพี่เนาะกำลังมองหารถตู้นะคะใช้งาน บอกเลยนะคะเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านและส่งมอบรถให้ถึงที่ด้วยนะคะ สนใจก็บอกก่อนเลยว่าจัดคันนี้นะคะบอกเลยสภาพพร้อมใช้งานจะวิ่งทัวร์ดีกับโรงแรมรับส่งนักเรียนใช้ในครอบครัว หรือลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์ป้ายขาวป้ายฟ้าป้ายเหลืองนะคะของเราก็มีบริการมีไฟแนนซ์รองรับจัดทำป้ายเหลือง จัดทำไฟแนนซ์ป้ายเหลืองให้ได้นะคะ ออกได้ทุกอาชีพ เดี๋ยวแป๊บไปย้ำสเปคโปรโมชั่นกันให้อีกครั้งนะคะ เป็นไงบ้างคะสำหรับใครที่กำลังตามหารถตู้เกียร์ออโต้เบาะหนังสามแถวนะคะ จัดคันนี้เลยพี่คะกับเจ้า Toyota Commuter เครื่องยนต์ สองจุดแปด รุ่น จี แอล เกียร์ออโต้ปี ปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้ปี สองพันสิบเก้า พี่จัดมาให้แล้วนะคะสภาพตัวน้องก็คือสวยๆเลยนะคะ หรือใครอยากได้ส่วนของตัวแต่ง วี ไอ พี เราก็มีมาให้นะคะ ทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้ แต่คันนี้นะจัดมาให้ในราคาสุดพิเศษนะคะ หนึ่งล้านแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ผ่อนค่างวดเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ สองหมื่น กว่าบาทเท่านั้นพี่ๆค่ะ สนใจคันนี้ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ อยากได้เป็นเจ้าค่าเจ้าของรีบจับจองกันแป๊บมาได้เลยนะคะ ที่เดอที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดแปด หกเก้าเก้าเก้า นะคะ ย้ำอีกครั้ง ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดแปด หกเก้าเก้าเก้า นะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองคุณภาพเกรด A คิดถึงน้ำแป๊บเสรีไทยรถสวยนะพี่ๆคะ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามกันด้วยนะพี่คะ ใครสนใจก็ทักมาได้เลย ร้านแป๊บอยู่ที่สุราษฎร์ธานีมีทั้งกรุงเทพมหานคร และ สาขาสุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้แป๊บต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ บ๊ายบาย